สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะอบจะมาเล่าผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ สภาพเส้นผมของเราเมื่อก่อนเส้นเล็กยาวแล้วหยักโศกนิดนึงนะคะแห้งมากเลยนะเพราะว่าผ่านการทำสีการดัดการย้อมการม้วนไฟฟ้านะมาอย่างโชคโชนนะช่วงหนึ่งนะคะที่อบจะใช้แต่แชมพูอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้ลงครีมนวดไม่ลงครีมหมักหรือว่าใช้พวกผลิตภัณฑ์บำรุงผมอะไรเลยนะคะผมมันก็เลยจะเสียมากเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนรังนกเลยนะคะก็เลยหาข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์กันเนาะตอนนี้เป็นผมสีสีดำอยู่นะคะเพราะว่าลงแว็กซ์ไว้ก็เดี๋ยวกำลังจะรับปริญญาในอีกอาทิตย์หน้าเนาะก็เลยต้องทำผมสีดำไว้นี่นะคะน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นนะอันนี้อบใช้ทั้งตัวเลยใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยก็คือสำหรับเส้นผมจะใช้หมักก่อนสระผมนะคะหมักไว้เลยครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้เนาะผมมันจะนุ่มลื่นขึ้นด้วยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นแชมพูนะคะของ eruca นะคะอบมีสองสูตรตัวเนี้ยมันจะเป็นเพื่อให้ผมมีน้ำหนักเงางามก็ส่วนตัวนี้นะคะเขาจะช่วยให้พวกผมนุ่มสวยแล้วก็ช่วยเรื่องหนังศีรษะให้มันสุขภาพดีมันก็จะมีส่วนผสมของพวก shea butter น้ำมันต่างๆนะคะต่อไปเป็นอันนี้ชอบมากนะคะ lolane นะคะสีม่วง Intense Care จะเหมาะสำหรับผมทำสีนะคะช่วยให้เปล่งประกายแล้วก็เส้นผมแข็งแรงขึ้นแล้วสำหรับส่วนตัวอบอะใช้แล้วผมมันจะลดการที่มันมันพันพันแห้งๆลงอะเออตัวนี้ดีมากเลยส่วนครีมหมักผมอีกตัวก็ยังเป็นอันนี้เลยเป็น lolane เหมือนกันนะคะเป็นสูตรมะกอกเนาะตัวนี้หลายๆคนก็คงเคยใช้เนาะเพราะมันถูกและดีมากๆนะคะมันจะช่วยให้เรื่องผมแห้งชี้ฟูนะไร้น้ำหนักอะไรพวกนี้มีส่วนผสมของพวก jojoba oil แล้วก็ช่วยให้ผมชุ่มชื้นเรียบขึ้นนะคะดีมากอันนี้ก็ดีถูกด้วยประมาณร้อยกว่าบาทเองต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย boya คิว เท็น Treatment นะคะอันนี้อบได้มาจากร้านธนวัฒน์นะปุกละเก้าสิบเก้าบาทเองแล้วก็ปุกใหญ่มากนะคะนี่ดูขนาดนะเออเขาจะเป็นแบบเนื้อทรีทเมนต์จะเป็นออกสีเหลืองๆหน่อยนะคะประมาณนี้ใช้ใกล้หมดแล้วใช้หมักก็ได้ใช้อบไอน้ำก็ได้นะคะชอบตรงที่กลิ่นเขาหอมดีนะต่อไปก็เป็นแชมพูและครีมนวดสำหรับผมทำสีจาก L'Oreal นะคะสีผมมันชัดขึ้นนะคะแล้วก็สีมันติดทนมากยิ่งขึ้นเนาะก็ไม่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าสีมันจะสวยแล้วก็ผมมันจะเงามากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปก็จะเป็นพวกบำรุงผมนะคะหลังจากที่สระใช่ไหมก็จะมีสามตัวนี้นะคะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเป็น La Bourse นะคะ oil ใสๆนะแล้วผมหมาดๆแล้วนะคะก็ทาไปแล้วผมมันก็จะเรียบลื่นมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้กันแดดได้ด้วยเนาะ Cuticle Hair Treatment นะคะก็เป็นขวดสีเหลืองๆใช่ไหมแต่ oil เขาจะเป็น oil ใสๆตัวนี้ก็กันแดดได้ดีเหมือนกันแล้วก็พอใช้แล้วผมก็จะนุ่มลื่นมากขึ้นนะคะผมแบบโอ้พริ้วมากเลยตัวนี้ใช้ดีอีกตัวหนึ่งเป็น Go Hair สีเขียวนะคะตัวนี้เป็นสูตรสาหร่ายทะเลคล้ายเนื้อน้ำนมสีเขียวๆเนาะนุ่มขึ้นนะตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะผม หวีง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวเรื่องผมผมจริงๆตอนนี้ถามว่าผมมันสวยเลยไหมมันก็ไม่นะคะมันก็ยังมีเนี่ยมีแตกปลายบ้างมีกระดกบ้างอะไรเงี้ยแต่คือมันดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะคะคือสามารถหวีผมได้สามารถสางผมได้แล้วเนาะโดยที่เราไม่ต้องตัดสั้นหรือถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้อบอุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ